สวัสดีจ้า เซลนิ่มจ้า
สวัสดีจ้าเซลกิฟจ้า
หุ่นสวยปะ
ผอมแล้วน่ะสวย
ผอมแล้ว <laughs> ใครบอก อ่า แล้วไงต่อ
มื้อนี้เขาจะไปหยัง
ไปเบิ่งรถไถ
อ๋อที่แตกต่างก็รถไถสิแหม่ ไถให้ไถหน้า
อิหยังวะ
บอก
บุ้งกี
บอ เออ
อ้าบุ้งกี
เอาเป็นว่าไปเบิ่งบุงกี บุงกีคือหยังที่เนี่ย
เอาสิเฮาหาเซลล์สักคนหนึ่งมาบอกว่าบุ้งกีคือหยังเนาะ
ไผล่ะ มันกะบ่มีผู้ใดงามพอเฮาหรอเด้
นั่นเนี่ย เซลล์ก้อย
เฮ็ดหยังอยู่
เซลล์ก้อยคนงาม
เล่นน้ำแน่ เฮ็ดอีหยังเล่นน้ำแน่เอ้าเฮ็ดอีหยังกันสวัสดีจ้าเซลไฟจ้า
จ้า อันนี้เซลล์ก้อยเนาะ
เซลก่อยคนงาม
บ่รู้หยังว่าแต่ไสนะจ้าเดี๋ยวเฮาสิให้เซลล์ก้อยไปพาเบิ่งรถปุ้งกีนะจ้าว่าปุ้งกีมีหยังแหน่เนาะ
จ้า
เราเราถามก่อนบุงกีคือหยังจ้า
อ่ะ
บุ้งกีอ่ะจ้าบุ้งกีนี่ก็คือรถตักเนาะจ้า
รถตักหยัง
พวก อ่ามันมีสองแบบจ้าตักได้ทั้งหินทั้งทรายทั้งปาล์มทั้งมันทั้งข้าวจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้าว่ามันจะมีแบบใดแน่จ้าอืม
อืม อืมป่ะป่ะย่างไปซั่น
จ้ะ ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ไส ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านค่ะ แล้วก็จะไปข้างร้าน
<laughs> หน้าร้านคูโบต้าบ้านดุงเนาะ
จ้ะ
จ้าอยู่จังหวัดอุดร
มาถึงแล้วนี่จ้า
ถึงแล้วจ้า อันนี้เป็น
นี่เลยจ้าเจ้านิ่มเจ้าเกี๊ยวรถสี
ไผนอ
ไปใส่โน่ สาวไก่ไปอ่ามีบุงกีหยังจ้าเจ้าก้อย
อันนี้เขาเอิ้นบุ้งกีมาตรฐานจ้าสิบเก้าบาทนี่ตักได้ทั้งไส้ทั้งหินแล้วจ้า
อืม
ส่วนมากที่มันใช้กับพวกอ่าธุรกิจพวกพ่อค้าหรือว่าเฮ็ดงานของเจ้าของเขามากนี่ล่ะจ้าแม่นพวกขายหินขายทราย
มันแตกต่างกับบุงกีอ่าเกษตรที่เจ้าก้อยว่าจังได
แตกต่างจ้ะเดี๋ยวว่าไปเบิ่งบุ้งกีเกษตรจ้ะเขามาเลยจ้ะฟังหมดเลยจ้ะเจ้ากิบ อืมไปวางที่ลุงเออ อันนี้ก็คือ
ปุ้งกี
บุ้งกีเกษตรจ้ะเซลกิบมันก็สิมีกว้างกว่ากัน
อ๋อ อ๋อ
ขนาดตักก็จะตักได้หลายกว่าจ้ะ
อ๋อ
พวกตักเขาตักมันก็คือได้รุ่นนี้เลยจ้ะ
ความแตกต่างกันเนาะอันก็คืออันเป็นเกษตรจะมีกาด
อัน แม่นเป็นกาแล้วก็กว้างกว่ากันจ้ะ
จ้า ขนาดขนาดกว้างได้นะ
ขนาดกว้างกว่ากัน เขาไปนอนเลยเหรอเนี่ยฟัง
เอ้า
เตียงน้ำ
วิ ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
โอ้ ย
ใหญ่กว่าเสื้อแล้ว
เซลอีก
ปุ้งกีเลยสิห้าง
จ้ะเสื้อแล้วบ่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้
ใหญ่กว่าเซลอีก
จ้างมาแค่พันเดียวเหรียญสมุนเลยจ้ะ
โบอย่าอย่าลูกค้าบ่รู้ว่ามันไงขนาดใดสิแม่จ้าไก่บอกว่า
แมนแมนใหญ่
เซลคุณดีขนาดนี้แต่บุงกีใหญ่กว่าเซลอีก
ใหญ่กว่า
อะราคาประมาณเท่าไหร่จ้าท่านเนี่ย
ราคาเท่าถึงเนาะจ้ะ
สี่สิบเจ็ดแรง
สี่สิบเจ็ดแรงกับอีซีอยู่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆ
อืม
ห้าแสนต้นต้น
แม่นดาวก็อยู่ประมาณห้าแสนเออห้าหมื่นหลักหมื่นจ้า
จ้า หลักหมื่น เนาะ จ้า
ติดต่อมาได้
สิน
โทรมาได้
ค่าค่าสินสอดนี่ผ่อนได้บ่จ้า
อ๋อผ่อนได้จ้าทั้งผ่อนทั้งสดได้
เออ
จ้า
อืม
ผู้ใดอยากมามาอยากมาสู่ขอรถคันนี้ไปเป็นลูกแล้วจ้า
ค่อยคุยรายละเอียด จ้าแม่น
อยากเอาสินสอดมาว่างเดียวเดียวก็ได้ หรือ เอามาผ่อนผ่อนก็ได้จ่ายเป็นงวดได้เนาะ
แต่ว่าต้องมีมือแต่ง
นี่มือแต่ง
เด้
<laughs> ต้องกำหนดมื้อแต่งให้พ่อมันสิมาขอมันสิมาหมั้นเด้
มันแล้วต้องแต่งเด้
ต้องแต่งจ้ะ ถ้ามาเบิ่งคลิปอยู่บ่จ้ามื้อ
อ่านอกจากมีรุ่นสี่สิบเจ็ดแล้วเขาก็มีรุ่น
อาจจะเป็น
สี่สิบแล้ว
สี่สิบแรงก็มี
อ๋อจ้ะราคา
ปุ้งกีสี่สิบแรง
ราคาสี่สิบกับสี่สิบเจ็ดเลยจ้ะราคาก็อยู่ประมาณห้าแสนต้นๆ
จ้า อืม
ก็คือว่าอ่าเข้ากับมีกับทุกรุ่นเนาะจ้า
จ้ะก็หลักหมื่น จ้ะ
แล้วแต่หน้างานของลูกค้าเนาะ
แม่นแล้วแต่ลูกค้า
เอาหันอยากจองนะจ้าสามารถจองได้อยู่ไสจ้า
คันอยากจองนะจ้าเซลก้อยก็ขอฝากเบอร์ในเด้อจ้าโทรมาได้จ้าเบอร์เซลก้อยศูนย์เก้าแปด
จ้า
สองศูนย์ห้า เจ็ดสามห้าห้าจ้าหรือว่า ไอ ดี ไลน์ เด้อจ้าศูนย์ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สามแปด สามหกห้าหนึ่งจ้าโทรมา
มื้อหน้าอย่าให้เซล
จ้า
ได้จ้า
ก้อยอัดน้ำเด้อจ้างามโพด
งามงาม มึงแน่
กะบ่ล่ะ
อุ้ยเนาะ
อ่ะเซลกิฟฝากเบอร์นำแน่จ้า
เบอร์กิฟต์แล้วจ้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกเจ็ดหก ข้างล่างนี้เลยจ้า
จ้า
จ้า อ่าสามารถจองกับเซลนิ่มก็ได้เด้อจ้าหันติดต่อสองคนนี้ว่าได้เนาะ <laughs> ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าห้าหนึ่งเจ็ดสองแปดสี่จ้าอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า
จ้า แม่นจ้า จ้า จ้าอยู่หน้าร้านทุกมื้อเนาะจ้าเปิดกันทุกมื้อเลยหรือว่าวันอาทิตย์
ก็สามารถโทรสอบถามได้เนาะ
ก็อยากมาแวะโทรมาสอบถามได้แม่นเปิดตลอดเวลา
ใช่จ้ะ
นอกจากบุ้งกีรถไถอ้อยไถไฮไถหน้ารถขีบรถเกี่ยว มีเหมิดรถมือสองรถมือใหม่
จ้า
แม่น
จ้าหรืออยากมาเบิ่งหน้าเซล
ได้เลยจ้าว่างตลอดเลยอยู่หน้าร้าน
<laughs> งามอีหลีบ่งามคือจั่งในคลิปบ่ติ
คันหนูมีเซลก่อย
จ้า
ข่อยคือดำแท้
ผู้งามก็จะงามกว่านี้อยู่คลิปนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ยอย่าย่องไรจ้าอยากอาย
ไปกันนะจ้า
จ้า
จ้า
คลิปนี้ฝาก
ฝากฝากแม่
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ซับตะไคร้
จ้า
อ่าเซล
อ๋อ
ช่องของเฮาแน่เนาะ
ก้อยก็มีเซลเออเซลก้อยก็มี
อัน
เออเซลก้อยก็มีช่องคือกันจ้าฝากช่องอีหยังคะ
ช่องเออฝากฝากช่องแม่จ้า อืมเซลก้อยคนงามจ้า
เซลก้อยคนงาม
เซลก่อยคน
แม่น
พิมพ์เข้าไปเลย
งาม
จ้าแม่นจ้า
เด้อจ้าแล้วก็กดติดตามให้เราแน่เด้
จ้าขอบคุณหลายๆจ้
อ
ถื
า
จ้า
อถือมีดไปน้ำนะจ้าไปซับตะไคร้
<laughs> สับตะไคร้แม่นสับตะไคร้ไป
ไปละจ้าบ๊ายบา
จ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า
ย สวัสดีค่ะ